ปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ก็นับว่าเป็นอีกปีที่วิกฤตหนักมากๆ ผมมีโอกาสได้รับข้อมูลจากทางทีมงาน ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้มาจากคุณไมเคิล มูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย คุณไมเคิลได้แจ้งมาว่ามีสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นชุมชนที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างหนัก นั่นก็คือที่นี่ครับ ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลำบากยุงเยอะมากเลยที่เนี่ยบางบานโคตรยุงกินข้าวต้องกินในมุ้งนะแก้อะไรไม่ได้เลยนึกจะท่วมก็ท่วม
เดี๋ยวว่าไงไม่รู้เนี่ยท่วมวันแรกก็ต้องลุยอ่ะ และชั้นล่างก็อยู่ไม่ได้ ไม่รู้จะทำอะไร ของก็ขายไม่ได้วันนี้ได้บาทไหม
ได้บาทเดียว
กำไร
นอนลำบากกากกำลูกเอ้ยอันตรายจังลูกเอ้ย เนี่ยใช้โอ่งนะเนี่ยกดถ้าจมน้ำไม้พาดเดิน
น้ำแค่นี้แล้วมันไม่ลงเลยอ่ะ
ลำบากว่ายายอยู่คนเดียวนี่เขาก็แกงมาขายซื้อก็ถุงนึงยี่สิบบาทก็กินไปวัน
อยู่บ้านกับใครคุณยาย
คนเดียว
แล้วเจ็บป่วยขึ้นมาใครดูยาย
ถ้ามันจะอยู่คนเดียวมันจะเน่าที่บ้านก็ก็แล้วแต่
น้ำท่วมขนาดนี้ทำไมยายยังแบบยังยิ้มได้ยังแบบหัวเราะได้
เครียดมันก็ไม่ได้ได้อะไรขึ้นมาทำให้สุขภาพเรายิ่งแย่ไป
ที่นี่เป็นจุดที่มีน้ำท่วมขังอยู่ทุกปีฮะ แล้วก็ในปีนี้น้ำท่วมหนักอาจจะเท่ากับหรือมากกว่าวิกฤตน้ำท่วมในปี ห้าสี่ ทำให้ชาวบ้านต้องเจอกับปัญหาใหญ่นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกิน เมื่อผมได้ยินแบบนี้เนี่ย ผมก็บอกกับทีมงานเลยว่า เราต้องไปที่นี่ให้เร็วที่สุด
สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่มา
ปัญหาคือเขาก็กั้นน้ำเนาะไม่ให้ท่วมกรุงเทพ ถ้าจะนึกภาพของตัวยูเนาะรอบกรุงเทพอ่างทองอยุธยาปทุมธานีก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่าชุมชนที่ตอนนี้ทาง iCare เข้าไปช่วยเหลือบางบานก็เป็นจุดที่ต่ำที่สุดในอยุธยา จะท่วมก่อน เราจะท่วมนานที่สุดด้วย
ก็พยายามจะช่วยทุกที่ให้ได้แต่ก็คงได้ไม่ครบทุกที่หรอก
ครับผม
ก็พยายามจะทำให้เต็มที่
เท่าที่ผมได้มีโอกาสคุยกับคุณไมเคิลและพี่น้องชาวบ้าน สิ่งหนึ่งที่ต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน นั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินในแต่ละวัน
น้ำท่วมถึงมิดชั้นหนึ่งเลยบางคนก็ขึ้นไปถึงชั้นสองด้วยนะครับ
The iCon Group จึงร่วมกับมูลนิธิ iCare มอบถุงยังชีพเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวบ้าน ที่ประสบปัญหาอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ หลังคาเรือน ก็จะมีชาวบ้านบางส่วนครับที่สามารถพายเรือมารับถุงยังชีพได้ด้วยตัวเอง แต่ก็มีชาวบ้านอีกจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ไม่สามารถพายเรือออกมารับได้เพราะว่าเป็นผู้สูงอายุ หรือบางคนก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง ทางเราจึงตัดสินใจลงเรือไปพร้อมกับถุงยังชีพ เพื่อไปส่งมอบให้ถึงที่บ้านครับ
สาธุครับคุณยายให้พรนะบอกให้เป็นเจ้าคนนายคนนะให้มีความสุขมากๆนะให้แข็งแรงคุณยายมีอะไรที่แบบอยากได้อีกไหมครับ
ได้น้ำเท่านั้นแหละ
อยากได้น้ำไข่สองชุดนะครับ เขาอยากได้น้ำ หลายบ้านเลยเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาเพิ่มอีก คุณตาสวัสดีครับ <laughs> เอาของมาให้ครับคุณตา ไม่เป็นไรสบายๆเลยครับ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการช่วยเหลือในครั้งนี้ต้องบอกว่าผมและทีมงานรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอย่างมาก ที่เราได้เป็นส่วนเล็กๆในการช่วยเหลือวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ดีครับ ว่าเราไม่มีความสามารถที่จะทำให้น้ำที่มันท่วมอยู่นั้น ลดลงได้เลย แต่เราก็ดีใจที่เราได้ทำให้น้ำใจ ได้มารวมกันอยู่ที่นี่ แล้วก็ทำให้ผู้ที่ประสบภัยได้มีแรงมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป จนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ในที่สุด ผมไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับวิกฤตอะไรที่จะผ่านเข้ามาบ้าง แต่ขอให้เชื่อเถอะครับว่าไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไร พวกเราจะร่วมแรงร่วมใจ แล้วสู้กับมันต่อไป สำเร็จ แล้วเป็นคนที่ให้ ได้ แล้วแบ่งปันครับ